สวัสดีนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการนะครับคลิปนี้เป็นคลิปดูดวงชะตารายสัปดาห์นะครับประจำในวันที่ 16 นะครับไปถึงวันที่ 30 มีนาคมนะครับ 2567 ว่านะอิทธิพลของดวงดาวการโคจรช่วงนะครับนี้เป็นต้นไปเนี่ยจนถึงสิ้นเดือนเนี่ยนะดวงดาวจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับส่งผลต่อดวงชะตาของท่านอย่างไร นะเพราะฉะนั้นก็ติดตามรับชมรับฟังกันได้นะครับเพราะฉะนั้นถ้าท่านใดสนใจนะครับที่จะบูชาน้ำเต้าเซียนมหาเศรษฐีราชาโชคนะครับธรรมชาติของแท้ผ่านพิธีกรรมปลุกเสกอันเป็นมงคล นะครับแล้วก็บูชารูปเทพเจ้าไฉสิงเยียะนะครับเพื่อความเป็นสิริมงคลเสริมในเรื่องของโชคลาภทรัพย์สินเงินทองความสำเร็จให้คุณมีความมั่งคั่งร่ำรวยเข้ามาในบ้านของคุณหรือเคหสถานที่ประกอบการก็จะประสบความสำเร็จนะครับในช่วงนี้อาจารย์ก็มีโปรโมชั่นอยู่นะถ้าใครสนใจจะบูชาก็ติดต่อมาอาจารย์ได้นะครับเพราะอาจารย์ก็จะคำนวณเหินดาวให้นะครับจะบอกดวงดาวโชคลาภให้กับคุณนู่นนี่นั่นนะครับท่านใดสนใจดูฮวงจุ้ยออนไลน์ดูดวงชะตาดูฤกษ์ออกรถนะครับดูผ่าคลอดเปิดร้านแต่งงาน นะครับศาสตร์แห่งตัวเลขต่างๆแล้วก็ดูบ้านเลขที่อยู่แล้วรวยนะครับก็ติดต่อมาอาจารย์ได้นะชาวลัคนาราศีตุลนะครับในดวงชะตาในช่วงสัปดาห์นี้ดวงคุณจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับดาวการเงินเนี่ยดาวอังคารย้ายในวันที่15ช่วงเวลาก็ใกล้เที่ยงคืน นะกระดุมพระปุตตะหมายถึงดวงชะตาคุณจะมีรายจ่ายสิ่งใหม่ๆหรือสินค้าผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่คุณให้ความสนใจนะครับหรือการเงินจะหมดเปลืองไปกับบุตรและบริวารก็ได้ นะครับหรือในเรื่องของการลงทุนเพื่อได้รับผลตอบรับกลับเข้ามาที่ดีนะการเงินของชาวราศีตุลคุณก็จะเริ่มดีขึ้นเนี่ยก็คือวันที่ 16 เป็นต้นไปมีโอกาสที่ดี นะครับในด้านของการงานเนี่ยนะคุณอาจจะมีเรื่องที่ต้องตัดสินใจนะครับว่าคุณจะทำอย่างไรจะไปทางซ้ายหรือทางขวา นะครับคุณมีโอกาสที่ดีนะครับความสุขนะแต่ให้ในเรื่องของอุปสรรคปัญหาการแข่งขันในด้านของการงานก็มีสูง เพราะฉะนั้นก็ขอให้คุณอดทนตั้งใจทำงานให้เต็มที่จะประสบความสำเร็จนะครับส่วนด้านการเงินการทองเนี่ยนะถือว่าคุณเนี่ยแบกรับภาระเยอะ นะครับการงานก็อาจจะมากเงินก็อาจจะมีรายจ่ายสูงด้วยเช่นกัน นะครับให้ระวังในเรื่องของเอกสารแล้วก็ในเรื่องของการค้ำประกันนิดนึง นะครับบางคนเนี่ยคุณทำงานหักโหมมากจนเกินไปนะครับเวลาพักผ่อนไม่เพียงพอเนี่ยต้องดูแลสุขภาพนิดนึงมีเกณฑ์อาจจะไม่สบาย นะครับการเจ็บไข้ได้ป่วยหรือการเงินที่คุณหามาได้เนี่ยก็หาได้เข้ามาเยอะนะแต่ก็รายจ่ายก็มีมากหรืออาจจะจ่ายในเรื่องเกี่ยวข้องกับการรักษาพยาบาลต่างๆหมดเปลืองไปก็ได้นะครับส่วนด้านความรักถือว่าดีนะดวงชะตาชาวราศีตุลถือว่าในเดือนมีนาคมเนี้ยคุณมีโอกาสที่ดีในเรื่องของความรัก จะมีเกณฑ์การปรับความเข้าใจการปรับการใช้ชีวิตความเป็นอยู่ให้ดีขึ้นเรียนรู้นิสัยใจคอ นะครับให้การช่วยเหลือสนับสนุนกันเป็นอย่างดี คุณมีโอกาสที่ดีในด้านของความรักจะสมหวังบางคนรอคอยคนรักคู่ครองติดต่อกลับเข้ามาก็จะมีเกณฑ์ติดต่อกลับเข้ามาในช่วงนี้ด้วยเช่นกันของชาวราศีตุลในเรื่องของความรักนะครับเพราะฉะนั้นดวงชะตาคุณต้องระวังนิดนึงในเรื่องของอุบัติเหตุก็คือวันที่ 20 ถึง 22 มีนาคม ระวังนิดนึงสุขภาพร่างกายเอกสารสัญญาต้องดูให้ดี นะครับเพราะฉะนั้นลุยงานให้เต็มที่ขยันขันแข็งการแข่งขันมันมีสูงอยู่แล้วแต่ชาวราศีตุลมีโอกาสประสบความสำเร็จทำทุกอย่างให้สำเร็จก่อนดาวพฤหัสบดีย้ายจะสมหวังในทุกประการครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดแชร์คลิปกดกระดิ่งให้กับอาจารย์ด้วยขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ